ครับ สวัสดีครับ ผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับหน่วยงานตรวจสอบภายในนะครับทำการรายงาน weekly report นะครับ ใน ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ในส่วนแรกนะครับเป็นส่วนของตัว Audit กับ WeCare ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบสอง นะครับส่วน Audit นะครับการ ข้อแรกครับเป็นการตรวจนับสินค้าตรงนี้น่าจะไม่มีต้องมีการตรวจนับแล้วครับ เนื่องจากว่า ในคลังของเราไม่มีสินค้าแล้วครับแล้วก็ตอนนี้มีการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในส่วนของตัวห้องสต็อกนะครับ เป็นที่ทำงานใน เพิ่มมากขึ้นเนื่องจากเรามีการคืนห้องตามที่แจ้งไปนะครับ ของน่าจะดำเนินการจัดส่งไปที่บ้านพี่ก๊อฟบางส่วน แล้วก็มีการบริจาคบางส่วนไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับเป็นการตรวจสอบของเรื่องการใช้รถยนต์นะครับ อันนี้ได้น้องเมย์มาประจำอยู่ตรงนี้ ผมได้กำชับให้น้องเมย์ติดตามสอบถามไปยังทางพี่ตีนะครับ แล้วก็วันนี้คือวันศุกร์นะครับ ก็จะมีการดำเนินการเรื่องของความสะอาดรถยนต์ นะครับของหน่วยงาน Marketing ด้วยนะครับ ในส่วนของการติดตามอยู่ระหว่างดำเนินการในสัปดาห์หน้านะครับ ในหน่วยงานตรวจสอบภายในน่าจะมีในเรื่องของตัวการตรวจสอบเงินเดือนนะครับ ประจำเดือนตุลาคม ห้าเก้า นะครับ พี่แนทน่าจะส่งเข้ามาในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ นี่คือภาพรวมของหน่วยงานตรวจสอบภายในประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นในส่วนของการบริ WeCare นะครับ ก็จะมี การบริหารหนี้สินและสินทรัพย์นะครับ เดี๋ยวผมข้ามไปดูเลยนะครับ การบริหารหนี้สินและสินทรัพย์นะครับ การบริหารหนี้สินนะครับ อย่างที่แจ้งไปณปัจจุบันหน่วยงาน WeCare มีลูกหนี้อยู่สองราย คือคุณลาตีและคุณสามภพนะครับ คุณลาตีนะครับค้างอยู่ หนึ่งพัน น้องนุ่นแจ้งให้ทราบว่าจะชำระเงินเข้ามาอีกทีหนึ่งประมาณวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ แต่คุณสามภพน่าจะเป็นช่วงช่วงปลายปลายเดือนนะครับ น่าจะไม่ค่อยติดอะไรสำหรับคุณสามภพนะครับ ตรงการรับเทสไม่มีนะครับ นี่คือในส่วนของตัว WeCare นะครับ ต่อมาเราข้ามไปดูนะครับ ข้ามไปดูในส่วนของตัว casino ซึ่งปัจจุบันได้เป็น priority หลักของทาง หน่วยงานตรวจสอบไปแล้วนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ แปด นะครับ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ห้าเก้า นะครับ ก็ในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะเริ่มไปดูในส่วนแรกคือสรุปยอดฝากถอนนะครับ สรุปยอดฝากถอนกัน นะครับ มาดูสรุปยอดฝากถอนนะครับ เริ่มแต่วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ สิบเจ็ด นะครับ มีผู้สมัคร ยี่สิบสอง รายนะครับ เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทนะครับ เติมเงิน สามแสนเก้าหมื่น นะครับ รวมแล้วมี income อยู่ที่ สี่แสนสามพัน นะครับ อถอน สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับ วันนี้เรามีกำไรอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับ ต่อมานะครับ วันที่ สิบแปด นะครับ มีผู้สมัครทั้งสิ้น ยี่สิบหก รายนะครับ เป็นเงิน สามหมื่น กว่าบาทนะครับ มีเติมเงินเข้ามา สี่แสนหนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ รวมเป็น income อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นสามพัน วันนี้มีการถอน สองแสนแปดหมื่นสี่พัน นะครับ กำไรอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน ครับ ต่อมานะครับ วันที่ยี่สิบ วันที่ สิบเก้า นะครับ ผู้สมัครทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด รายเป็นเงิน สองหมื่นสี่พัน นะครับ มีเติมเงิน สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็นเงินรวม income อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นสามพัน นะครับ ถอนทั้งสิ้น สี่แสนสองหมื่นสี่พัน กำไรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาทนะครับ วันที่ ยี่สิบ ครับ คือเมื่อวานนะครับ สมัครทั้งสิ้น สามสิบหก รายนะครับ เป็นเงิน สองหมื่นห้าพัน นะครับ เติมเงินทั้งสิ้น สี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ รวมเป็น income ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ถอน สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ รวมแล้วเรามีกำไรอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ นี่คือภาพรวมในส่วนของตัว สมัครใหม่ฝากและถอนนะครับ และรวมถึงกำไรนะครับ ผมขอสรุปจากตารางนี้ให้ทราบคร่าวๆนะครับณ ปัจจุบันนะครับ เรามียอดผู้สมัครใหม่นะครับ รวมทั้งสิ้น ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ แล้วก็มีเติมเงินนะครับ แล้วก็เป็นยอดเงินรวมทั้งที่ หกแสนสองหมื่นหกพัน นะครับ แล้วก็ส่วนในส่วนของการเติมเงินนะครับ ก็มาที่ แปดล้านสามแสนสามหมื่นเจ็ดพัน รวมณวันนี้นะครับ อยู่ที่ เก้าล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ เป้าของเราอยู่ที่ สิบห้า ล้านนะครับ เป้าของเราที่ก็น่าจะยัง น่าจะยังเหนื่อยอยู่นิดนึง เดือนนี้ไม่ไม่มีไม่มียอด ยอดที่ชนะเกิน ห้าแสน มีแค่ สอง วันนะครับ ก็คือวันที่ เก้า ตุลา แล้วก็วันที่ สิบห้า ตุลานะครับ กะว่าเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะขอให้มันมียอด เติมเงินนะครับ เกิน ห้าแสน สักหน่อยก็น่าจะดีนะครับ ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็กำไรณถึงณปัจจุบันนะครับ เรามีกำไรอยู่ที่ สองล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมจะกังวลในส่วนเดียวก็คือในส่วนของตัว income นะครับ ตอนนี้เรามี เก้าแสนสี่ นะครับ อยากให้ได้ประมาณสัก ที่เราตั้งไว้ว่าที่เราตั้งเป้าไว้นะครับ มันจะต้องได้เดือนนี้มันจะต้องได้ สิบห้าล้านเจ็ด นะครับ ยังขาดอยู่เยอะเลยนะครับ ยังขาดอยู่เยอะเลยก็ กระตุ้นนะครับ อาอาจจะเป็นเพราะมีเหตุการณ์ ที่ สัปดาห์นี้เหตุการณ์สัปดาห์ที่แล้วที่มีเหตุการณ์เรื่องของสมเด็จในหลวงสวรรคตด้วยก็อาจจะมีมี drop ลงไปช่วงหนึ่งด้วยนะครับ แต่ว่า ก็ลองดูสัปดาห์นี้นะครับ เสาร์อาทิตย์นี้บอลมากลับมาเหมือนเดิม น่าจะมีกระตุ้นขึ้นเรื่องขึ้นมา แต่ว่าอย่างที่เราเคยคุยกันนะครับ ในส่วนของในช่วงในเดือนหนึ่งเนี่ย มันจะมีช่วงคาบเกี่ยวหลังจากวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ย สมาชิกหรือว่า member อาจจะเริ่มเริ่มเริ่มเงินเริ่มจะน้อยลงนะครับ เริ่มของการฝากน่าจะมันจะวูบในช่วงนี้นะฮะ ช่วง ค่อนๆจะหมดเดือนนะครับเดี๋ยวจะไปดีดอีกทีหนึ่งก็ช่วงช่วงประมาณปลายปลายเดือนนะครับเดี๋ยวรอดูครับลุ้นๆไปว่าน่าจะได้ ยังไงอย่าให้ตกต่ำกว่า สิบสาม นะครับ ก็ยังโอเคครับ นี่คือในส่วนของตารางนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัว ภาพรวมก็แจ้งไปแล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของการสรุปฝากถอนนะครับ ฝากนะครับ พี่ป๊อนำฝากนะครับ สัปเดือนสัปดาห์นี้นะครับ ยัง ยังไม่ยังไม่รวมวันที่ ยี่สิบเอ็ด ช่วงเย็นนะครับ อยู่ที่ล้านเจ็ดนะครับ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ ทั้งสิ้นนะครับ ค่าใช้จ่าย ตั้งเลขที่ตั้งแต่ล้อสามร้อยสิบเอ็ดถึงสามร้อยยี่สิบสี่นะครับเป็นแบบฝากเติมเงินค่าใช้จ่ายแบบเติมเงินที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น นะครับค่าใช้จ่ายในส่วนแบบปันผลนะครับ ให้กับ partner นะครับรวมถึงเคลียร์โต๊ะนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เป็นในส่วนของเคลียร์ลูกค้านะครับเคลียร์โต๊ะนะครับแต่เป็นในฝั่งของเครดิตนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับนี่คือภาพรวมของ casino ในสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมครับในส่วนของพี่ชัดที่ชัดได้แจ้งในส่วนของการปรับปรุงโปรแกรมแอป Call Center นะครับแกว่าจะเข้ามาคุยนะครับในสัปดาห์หน้าเพิ่มเติมอะไรลงไปบ้างนะครับ นี่คือภาพรวมสิ่งที่ยังเรายังต้องการให้มันเกิดขึ้นก็คือภาพรวมของสัปดาห์ นี้ผมอยากให้เดือนนี้เรามียอดไม่ต่ำกว่าสิบสามล้านนะครับ ก็ลุ้นอยู่เราขาดอีกสิบวันนะครับสิบวันสิบเอ็ดวันนะครับตีว่าวันละสี่แสน ก็ได้ประมาณสี่ล้าน ตีว่าละห้าแสนก็ประมาณสิบห้าล้านน่าถึงนะครับประมาณสิบห้าล้าน ก็ขอให้มันเป็นตามนั้นนะครับเรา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 จะได้ไปถึงฝันนะครับขอจบ Weekly Report นะครับหน่วยงาน We Care and Audit We Care แล้วก็ casino เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ